หลายคนคงทราบนะว่า หน่วยนาวิกโยธินเนี่ยของสหรัฐเนี่ย เป็นหน่วยที่ มีการฝึกฝนอย่างเข้มข้นมาก โดยเฉพาะหน่วยปฏิบัติการพิเศษนะที่ มีชื่อเรียกว่าซีลเนี่ย นี่ได้รับการฝึกอย่างเข้มข้น สมบุกสมบันมาก นอกจากจะมีความสามารถในการใช้อาวุธ นานาชนิดมีทักษะการต่อสู้ที่ หลากหลายแล้ว ยังได้รับการฝึกให้รู้จัก เอาตัวรอด ในสถานการณ์ต่างๆที่ยากลำบาก มันมีการฝึก อย่างหนึ่งนะ ที่เขาเรียกว่าฝึกไม่ให้จมน้ำ หรือว่าฝึก ให้อยู่ในน้ำโดยไม่จม อันนี้มันก็สืบเนื่องมาจากว่าเนี่ย เวลาไปทำงาน ปฏิบัติการพิเศษอาจจะ ได้รับบาดเจ็บ แขนขาขยับไม่ได้ แถมยัง ต้องตกลงไปในน้ำ ทำไงจะเอาตัวรอดได้ ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแบบนั้น เขาก็เลย ฝึกอย่างที่ว่าเนี่ยฝึกอยู่ในน้ำโดยไม่ให้จม ทำยังไงนะก็คือว่า ให้ คนที่เป็น นาวิกโยธินเนี่ยที่จะ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของหน่วยซีลเนี่ย ให้เอามือไพล่หลัง แล้วก็มัดข้อมือและข้อเท้าอย่างแน่นหนา แล้วก็ผลัก ครูฝึกจะผลักให้ลงใน สระน้ำ ซึ่งลึกประมาณเก้าฟุต แล้วก็ให้เวลาห้านาที ว่าจะ อยู่รอดได้ไหม คนเราเนี่ยธรรมชาตินี่ถ้าขาด ออกซิเจน พออยู่ในน้ำเนี่ยสี่นาทีนี่ก็ ก็มีสิทธินะที่จะ ตายหรือโคม่าได้หรือกลายเป็นผักไปเลย เพราะว่าสมองมันขาดออกซิเจนได้ไม่เกินสี่นาที แต่แบบฝึกหัดนี่ก็ให้เวลาห้านาทีนะ แล้วบอกว่าส่วนใหญ่นะไม่ผ่านนะ บททดสอบเนี่ย เพราะว่าพอ ถูกครูฝึกผลักลงไปในสระน้ำเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะพยายามดิ้นรน กระเสือกกระสนเพื่อที่จะ ให้ตัวเนี่ยลอยอยู่ พ้นน้ำ จะได้หายใจ แต่บอกว่ายิ่งพยายามกระเสือกกระสนดิ้นรนที่จะ ลอยตัวหรือพุ่งให้อยู่เหนือ น้ำ ยิ่งพยายามเท่าไหร่ก็ยิ่งจม พอจมเข้านะขาดอากาศเริ่มขาดอากาศแล้วก็ ยิ่งตื่นตระหนก ก็ยิ่งพยายามดิ้นรนที่จะ พาตัวให้ลอยอยู่เหนือน้ำให้ได้ แต่ว่า ยิ่งทำอย่างนั้นก็ยิ่งจม พอขาดอากาศไปนานๆเนี่ย หลายคนก็ตื่นตระหนกนะ บางคนก็ ถึงกับโวยวายเลย ก็ซึ่งทำให้แย่ลงไปเรื่อยๆ ก็มีบางคนถึงกับ สลบไปเลย ต้องรีบเอาตัวขึ้นจากน้ำ รอดตายก็จริงแต่ไม่ผ่านนะ แต่คนที่ผ่านเนี่ยซึ่งมีน้อยเนี่ย วิธีการที่เขาใช้คือว่า พอ ถูกผลักลงไป ในสระน้ำเนี่ย ก็จะยอมนะทิ้งตัวลงไป จนถึง ก้นสระ แล้วสักพักนี้ก็จะ ถีบตัว ให้ขึ้นมาอยู่เหนือน้ำ เพราะน้ำเนี่ยมันก็ประมาณเก้าฟุตนะก็เรียกว่าท่วมหัวประมาณสักสามฟุตเท่านั้นแหละ แต่ถ้าหากว่า อ อยู่ใน น้ำในท่ายองๆเนี่ย มันก็ ก็เกือบสองเท่าตัวนะ แต่พอใช้เท้าถีบเนี่ย ตัวก็จะค่อยๆขึ้น ลอยจนหัวอยู่เหนือน้ำ นั่นเป็นช่วง เจได้หายใจ พอหายใจปุ๊บก็จะจมลงไปใหม่ พอจมลงไปก็ไม่ดิ้นรนนะปล่อยให้ตัวจม พอตัวพอเท้าแตะถึงพื้น ก็ถีบตัวขึ้นไปใหม่ พอหัวพ้นน้ำก็หายใจเฮือกหนึ่งแล้วก็ จมลงไปอีก คนที่ใช้วิธีเนี่ยก็สามารถจะอยู่ในน้ำได้ถึงห้านาที โดยไม่สำลักน้ำแล้วก็ไม่จมน้ำ วิธีนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นวิธีเอาตัวรอด นะสำหรับ ทหารนาวิกโยธินนะแต่มันให้แง่คิดบางอย่างนะ มันให้แง่คิดว่าเนี่ยยิ่งพยายามจะถีบตัวให้ พ้นน้ำให้หัวพ้นน้ำเนี่ยมันก็ยิ่งจม นะ ยิ่งอยากจะ หายใจได้เร็วๆเนี่ย ก็ยิ่งขาดอากาศหายใจ แต่ว่าถ้า ไม่ดิ้นรนนะ ที่จะ กระเสือกกระสนให้ตัวเองเนี่ย หัวพ้นน้ำเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะ อยู่ได้นานอยู่ในน้ำได้นานขึ้น พูดอย่างนึงคือว่ายิ่งอยากได้นะ ก็ยิ่งไม่ได้ แต่พอยอมนะ ยอมไม่ได้คือยอมจม ก็กลับมีโอกาสที่จะอยู่รอด ยิ่งอยากหายใจไวๆก็ยิ่ง ขาดอากาศหายใจแต่พอยอม ไม่ดิ้นรน เมื่อถูกถีบลงไปในน้ำก็ยอมจม ยอมจมนี่ก็ทำให้มีโอกาสที่จะลอยขึ้นมา หายใจ ยืด ต่ออายุได้ แต่ถ้าไม่ยอมจมนะ มันกลับยิ่งจมนะ ไอ้นี่มันแปลก ยิ่งไม่อยากจมก็ยิ่งจมแต่ยิ่งยอมจม ก็สามารถที่จะลอยขึ้นมาหายใจได้ มันก็เหมือนกับเวลาเรา อยากถึงที่หมายไวๆเนี่ย และยิ่งเราเร่งสปีดเพื่อให้ถึงที่หมายไวๆเนี่ย เรากลับจะถึงช้าลง อาจจะช้าในความรู้สึกนะ ว่าเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึง แต่บางทีมันช้า กว่าเดิมด้วยในความเป็นจริงเพราะว่าพอเร่งสปีดเข้าไป อาจจะเกิดอุบัติเหตุข้างหน้า อาจจะแหกโค้งชนเสา หรือว่ายางอาจจะแตก ก็กลายเป็นว่ายิ่งถึงอยากถึงที่หมายไวๆกลับถึงช้า เวลาเดินทางไกลเดินเท้าเปล่าเนี่ย มันมีหลักเลยนะว่าเนี่ยอย่ารีบอยากถึงนะเพราะถ้าอยากถึงไวๆเนี่ย มันจะถึงช้าเพราะว่าพอ อยากถึงไวๆก็รีบจ้ำรีบจ้ำจ้ำจ้ำ บอกว่าขาเดี้ยง บางทีรองเท้ากัดนะ รองเท้ากัดจนกระทั่งเดินต่อไปไม่ไหวก็มี แต่คนที่เดินสบายๆนะ ใจนี่ไม่อยากจะรีบถึงไวๆเนี่ย ปรากฏว่ามันถึง เร็ว กว่าคนอื่นนะ เช่นเดียวกับปีนเขาเนี่ยปีนเขาเนี่ยหลายคนเนี่ยอยากจะถึงไวๆ ไอ้คนที่รีบจ้ำรีบจ้ำเนี่ยเพื่อจะไปถึง ยอดเขาหรือที่หมายไวๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วปรากฏว่าถึงช้าเพราะว่าพอจ้ำจ้ำเข้าไปก็เหนื่อย พอเหนื่อยก็พัก ตรงข้ามนะคนที่เดินเรื่อยๆเอื่อยๆ บางทีถูกทิ้งอยู่ข้างหลังไกลๆเนี่ย สุดท้ายเนี่ยถึงที่หมายก่อนใครนะ เพราะว่า พอเดินช้าๆไม่เร่งไม่อยากจะรีบถึงเนี่ย ก็เลยไม่เหนื่อย แล้วก็ไม่มีความจำเป็นต้องพักเลย อันนี้ก็เป็นหลักของชาวเขานะเวลาชาวเขาเนี่ย เขาแนะนำคนเดินเนี่ยเดินปีนเขาเนี่ยเขาบอก เดินช้าๆแต่อย่าพักนะ และปรากฏว่าพอเดินช้าๆเนี่ยนะ มันก็ไม่จำเป็นต้องพักเลยเพราะว่ามันได้พักทุกก้าวอยู่แล้ว แต่ว่าใหม่ๆเนี่ยมันจะเดินอย่างนั้นไม่ได้เพราะใจมันอยากถึงที่หมายไวๆหรือว่าอยากจะรีบเดินตามความเคยชิน พอรีบเดินเข้า แค่ร้อยเก้าก็เหนื่อยแล้วพอถึงพอเหนื่อยก็พัก ส่วนคนที่เขาไม่รีบเนี่ยเขาเดินไปเรื่อยๆ แม้ว่าจะถูกทิ้งไว้ข้างท้ายนะแต่ว่าไปมาก็เดินผ่าน คนที่กำลังเหนื่อยแล้วก็พักเหนื่อยอยู่ อันนี้ก็เหมือนกันนะมันยิ่งอยากถึงที่หมายไวๆก็ กลับถึงช้าแต่ยิ่งไม่อยากถึงที่หมายไวๆเนี่ยกลับถึงเร็ว คนที่นอนไม่ค่อยหลับเนี่ย หลายคนเนี่ยอยากจะนอนให้หลับ แต่ยิ่งอยากนอนให้หลับนะ ตามันกลับสว่าง นะ แต่พอเราลองนะ ลอง ปล่อยวางความอยากลง หลับก็ได้ไม่หลับก็ได้ นึกในใจแบบนี้นะ เอ้ยมันหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ อันนี้ยิ่งอยากหลับนะ ก็ยิ่งนอนไม่หลับแต่ว่าพอไม่อยากหลับ มันกลับหลับ เพราะอะไรนะเพราะว่ายิ่งอยากหลับเนี่ยนะ แต่พอไม่หลับเนี่ยมันก็ยิ่งเกิดความกังวล เกิดความเครียด เพราะว่าไม่สมอยาก พอความมีความเครียดเกิดขึ้นมีความกังวลเกิดขึ้นก็ทำให้สมองมันตื่น อย่างที่เราทราบเนี่ยพอคนเราเครียดพอมีความกังวลเนี่ยก็จะมีฮอร์โมนหลั่งออกมา ทำให้หัวใจเต้นเร็วหายใจเร็วขึ้นอันนี้เป็นปฏิกิริยาเพื่อความอยู่รอด เอาไว้สู้กับศัตรู หรือว่าเอาไว้หนีอันตราย แต่แม้กระทั่งในยามที่ไม่มีอันตราย เพียงแค่คิดว่าเนี่ย นอนไม่หลับก็จะทำให้ ตื่นสาย ไม่มีเรี่ยวแรงทำงานเกิดความกังวลพอเกิดความกังวลเกิดความเครียดเอานี่แหละ ตามันเริ่มสว่างเลย ในทางตรงข้ามเนี่ยคนที่เขา ปล่อยวางความอยากลงได้ หลับก็ได้ไม่หลับก็ได้ พอไม่อยากหลับนะ ปรากฏว่ามันก็ หลับได้ หลับได้เร็วกว่าคนที่อยากหลับด้วย ความอยากเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยเกิด ความกระตือรือร้นแต่ว่าในตัวมันเองก็ เป็นอุปสรรคทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจะ บรรลุถึงสิ่งที่ต้องการได้ อยากได้ความรัก ยิ่งอยากได้เท่าไหร่ก็ยิ่งไม่ได้นะ เพราะว่าพออยากได้ความรักจากใครก็จะไป ทีแรกก็เรียกร้อง เรียกร้องความรักเรียกร้องความใส่ใจ จากอีกคนหนึ่ง พอเขา ไม่ให้ ก็ ไม่พอใจตอนนี้ก็เริ่ม คาดคั้นแล้วพอไม่ได้อีก ก็เริ่มกดดัน พอทำงี้เข้าอีกฝ่ายนึงก็เริ่มรู้สึกเอื่อมระอา ยิ่งอยากถอยห่าง อันนี้ก็เหมือนกันนะยิ่งอยากได้ความรักก็ยิ่งไม่ได้ เพราะว่ายิ่งอยากได้ความรักก็ยิ่งทำให้อีกฝ่ายเขาเอื่อมระอา เวลาเราภาวนาก็เหมือนกันนะ หลายคนอยากได้ความสงบ อยากให้ใจเนี่ยมันไม่คิดอะไร ไม่มีความคิดหรือมีความคิดก็น้อย แต่พอยิ่งอยากสงบนะ กลายเป็น ยิ่งไม่สงบเข้าไปใหญ่เลย อันนี้คนที่ภาวนาเนี่ย จะมีประสบการณ์อย่างนี้นะ กันแทบทั้งนั้น พอยิ่งไม่สงบเข้าก็ยิ่งหงุดหงิด พอไม่สงบเข้าก็ยิ่งไม่ก็ยิ่งหงุดหงิด นะ ยิ่งหัวเสียยิ่งพยายามกดข่มความคิดยิ่งพยายามบังคับจิตไม่ให้คิด จิตมันก็ยิ่ง พยศยิ่งต่อสู้ยิ่งขัดขืน ความคิดไหนที่ถูกกดข่มก็ยิ่ง พยายามที่จะ ต้านทานต่อสู้ ก็กลายเป็นว่ายิ่งอยากสงบ ใจก็ยิ่งไม่สงบ แต่พอไม่อยากสงบนะ หรือว่าไม่สนใจมันนะ มันจะคิดก็คิดไปมันจะฟุ้งก็ฟุ้งไป นะหรืออาจจะคิดว่าสงบก็ได้ไม่สงบก็ได้ ไม่ใช่ว่าจะต้องสงบ พอทำใจแบบนี้นะเออมันสงบนะ มันสงบกว่าเดิม ไม่ใช่ความคิดน้อยลงนะความคิดอาจจะยังมีเหมือนเดิม แต่ว่าใจไม่ทุกข์แล้วเพราะ มันไม่มีความอยาก อย่างที่เราสวดทุกเช้าเนี่ยปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ เวลาไม่สงบเนี่ยและอยากสงบ พอมันไม่สงบอย่างที่อยากก็เกิดความหงุดหงิดเกิดความไม่พอใจ อันนั้นแหละคือ สมุทัยที่ทำให้เกิดทุกข์ขึ้นมา แต่พอไม่อยากสงบหรือว่าไม่ได้ กระตือรือร้นที่จะให้มันสงบนะเออมันก็ สงบลงได้นะ ธรรมชาติของใจหรือธรรมชาติของชีวิตมันเป็นแบบนี้นะ ยิ่งอยากได้ก็ยิ่งไม่ได้ คนที่ป่วยเนี่ย ถ้ายิ่งอยากหายป่วยนะ มันยิ่งป่วยนานขึ้นหรืออาจจะป่วยหนักกว่าเดิม เพราะอะไรนะเพราะว่าพออยากหายป่วยแล้วมันไม่หาย ก็เกิดความหงุดหงิดเกิดความกังวลเกิดความเครียด นะโวยวายตีโพยตีพายทำไมมันไม่หายป่วยสักที บางทีก็อ้างว่าฉันอุตส่าห์ทำบุญมาเยอะฉันก็รักษามามากฉันก็ดูแลตัวเองมาเยอะทำไมยังป่วยอยู่ ตัดพ้อต่อว่าสารพัด ไอ้นี่แหละเป็นตัวการที่ทำให้ป่วยนานขึ้นหรือป่วยหนักขึ้น นะเพราะว่า พออยากหายป่วยแล้วมันไม่หายเนี่ยมันยิ่งเกิดความเครียดเกิดความหงุดหงิด ไอ้ตัวนี้แหละคือตัวซ้ำเติมเพิ่มทุกข์ ไอ้ความทุกข์ใจมันก็มีส่วนทำให้กายมันแย่ลงนะ แต่คนที่เขา ทำใจได้นะเออ ถึงขั้นว่าเออ ตายก็ได้หายก็ดี ปรากฏว่ากลับอาการดีขึ้นนะ บางคนเนี่ยหายเลยก็มี อย่างพระบางรูปเนี่ยเว้ย ป่วย แล้วก็อาการก็แย่ลงไปเรื่อยๆ เพื่อนมาถามว่าเป็นยังไงก็ไม่อยากจะตอบว่าไม่ดีขึ้นเลย รู้สึกเกรงใจที่จะตอบบอกเพื่อนว่า อาการไม่ได้ดีขึ้น ใจนี่อยากจะหายนะ อย่างน้อยๆก็ทำให้เพื่อนสบายใจ หรือถ้า รู้สึกดีขึ้นก็ทำให้เพื่อนสบายใจแต่พอ ไม่หาย ก็รู้สึกแย่ อยากจะหายแต่ไม่หาย ก็รู้สึกแย่ลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่งครูบาอาจารย์เนี่ยมาบอกว่าเนี่ย ไม่ต้องพยายามหายก็ได้นะ จะตายก็ได้นะไม่ต้องพยายามหาย โอ้ คนป่วยนี่ โล่งอกเลยนะ ตอนนี้ฉันไม่ต้อง พยายามหายก็ได้แล้ว พอ ไอ้ความอยากหายมันลดลง นะ ไม่จำเป็นต้องพยายามหายเพื่อให้เพื่อนสบายใจ นั่นปรากฏว่าอาการก็ดีขึ้นดีขึ้นจนกระทั่งหายป่วยไปเลย อันนี้มันก็มีนะ มันก็ชี้เห็นนะว่ายิ่งอยากหายป่วยก็ยิ่งป่วยหนักหรือป่วยนานขึ้น แต่พอไม่อยากหายนะ ร่างกายกลับดีขึ้นเพราะว่า ใจกับกายมันสัมพันธ์กันพอไม่อยากหาย มันจะป่วยยังไงก็ไม่ทุกข์ แต่ถ้าอยากหายแล้วมันไม่หายเนี่ยมันจะทุกข์เลยนะพอใจทุกข์กายก็แย่ หลวงปู่ขาวท่านจึงบอกเนี่ยไอ้เรื่องความอยากหายจากทุกขเวทนานี่อย่าอยากหายนะเพราะถ้าอยากหายนี่ มันก็จะเป็นตัวสมุทัยคือเป็นตัวเพิ่มทุกข์ให้ แต่คนเราก็ทำใจลำบากนะ พอป่วยแล้วก็อยากจะหาย แต่พอไม่หายอย่างที่อยากก็ยิ่งทุกข์นะ แม้กระทั่งความตายนะ ในยามวิกฤตเนี่ยถ้าหากว่า ยิ่งต่อสู้ขัดเขือความตายเนี่ยก็ยิ่งมีโอกาสที่จะตาย แต่พอไม่ต่อสู้ขัดขืนความตาย จะตายก็ได้ ปรากฏว่ากลับรอดนะ อย่างผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย ขับรถบนทางด่วน เร็วมากเลย แต่ว่าพอถึงโค้งเนี่ยปรากฏว่า มันมีรถติดยาวเลยนะ ไม่รู้ว่ามีอะไรข้างหน้า เธอก็พยายามที่ชะลอนะ แต่ว่า ทำท่าจะชะลอไม่ทัน ยิ่งกว่านั้นคือว่ามองที่กระจกหลังก็มีรถอีกคันหนึ่งตามหลังมาพุ่งอย่างแรง ในที่ตัวเธอชะลอ ก็รู้แน่เลยนะว่าเนี่ย ต้องไป ชนกับรถข้างหน้า และแถมมีรถข้างหลังมาอัดก๊อปปี้ ความเร็วขนาดนี้เนี่ย รถคงจะพังยับเยินและตัวเธอก็จะทำไม่รอด ตอนนั้นเนี่ยสังเกตว่ามือของตัวเองเนี่ย จับพวงมาลัยไว้อย่างแน่นเลยกำไว้แน่นเลย มันเป็นสัญชาตญาณคนนะเวลา รู้ว่าจะเกิดเหตุร้ายหรือว่ารู้ว่ากำลังจะตายเนี่ยมันจะมีอาการต่อสู้ขัดขืน แต่เธอก็มีสติดีนะบอกว่าเนี่ย ฉันเครียดมาตลอดชีวิตแล้ว ถ้าวันนี้จะตายก็ขอให้ตายแบบสบายๆแล้วกัน ก็คลายมือแล้วปล่อยมือลงแล้วก็หลับตา ไม่มีอาการต่อสู้ขัดขืนหรือพยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอด แล้วพอรถคันหลังมาชน ขณะที่รถข้างหน้าเธอก็ชนท้ายเขาประสานงานอย่างแรง หมดสติไปเลย ปรากฏว่าไม่ตายนะ มารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่ตำรวจเนี่ยพยายามลาก ดึงตัวเธอออกมาจาก รถ ออกมาจากรถเห็นซากรถแล้วเนี่ยไม่เชื่อเลยนะตัวเองรอดได้ยังไงตำรวจก็ไม่เชื่อนะว่ารอดได้ยังไง แต่พอเธอเล่า นาทีสุดท้ายหรือวินาทีท้ายๆเนี่ย ก่อนที่รถจะถูกอัดก๊อปปี้เนี่ย ตำรวจก็เลยเข้าใจนะอ๋อ ตำรวจบอกเนี่ยถ้าคุณเกรงนะ กำพวงมาลัยไว้แน่นเนี่ยคุณก็คงจะไม่รอดนะเพราะ แรงกระแทกอาจทำให้คอหักได้ แต่นี่คุณปล่อยวางนะ แรงกระแทกที่เกิดจากการอัดก๊อปปี้ของรถมันก็เลย ไม่ทำให้ คอเธอหัก ก็กลายเป็นว่าเนี่ย พอพร้อมตายนะกลับไม่ตาย พอไม่ต่อสู้ขัดขืนความตายกลับไม่ตายแต่หลายคนเนี่ยตายเพราะอะไรเพราะ ต้องการต่อสู้ขัดขืนความตาย อยากจะรอด ทำใจไม่ได้ที่ต้องตาย ก็ปรากฏว่ากลับตายนะ แต่ว่าพอ พร้อมจะตาย กลับรอดนะ ในธรรมชาติของชีวิตคนเราก็เป็นอย่างนี้ยิ่งอยากได้ก็ยิ่งไม่ได้แต่พอไม่อยากได้ มันก็กลับได้ขึ้นมา ที่จริงทั้งหมดทั้งเหตุการณ์ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะคือคือใจที่สงบนะ ใจที่สงบไม่ดิ้นรน ไม่หงุดหงิดเมื่อไม่สมหวังเนี่ยอย่าง คนที่เขาถูกผลักลงไป ในสระว่ายน้ำเนี่ย มือ ถูกมัด เท้าก็ถูกมัดเนี่ย หลายคนพอจมลงไปในน้ำมันตกใจนะ สัญชาตญาณเอาตัวรอดมันทำให้พยายามที่จะ ดิ้นรนกระเสือกกระสน ให้ตัวเองเนี่ย หัวพ้นน้ำให้ได้ แต่การพยายามแบบนั้นมันกลับทำให้ตัวเองจมลง เร็วขึ้น แต่คนที่จะปล่อยตัวให้จมลงไปถึงก้นสระ แล้วถีบตัวเองขึ้นมา จนคอ จนหัวพ้นน้ำเนี่ย อันนี้มันต้องมีสตินะ สติ และความสติทำให้ใจทำให้ใจนิ่ง ทำให้ความอยากที่จะ ดิ้นรนเอาตัวรอดเนี่ยมัน มันเพลาเบาบางลง เพราะถ้าหากว่ายังปล่อยให้ความอยากเอาตัวรอดนี่มัน มันคลองใจเนี่ย พอเจอปัญหาแบบนี้มันจะตื่นตกใจได้ง่าย พอตื่นตกใจนี่ ก็ไม่นิ่งแล้วก็เกิดอาการดิ้นนะพอเกิดอาการดิ้นก็ยิ่งทำให้ สถานการณ์แย่ลง การที่ใจเราจะนิ่งได้เนี่ยนะมันต้องมีสติ ก็เหมือนกับผู้หญิงคนที่เขา ปล่อยมือจาก พวงมาลัยเนี่ย นะตอนที่รถใกล้จะถูก อัดก๊อปปี้เนี่ยเขาก็นิ่งนะ ที่เขานิ่งได้เพราะ เขามีสติ ไอ้ความนิ่งเนี่ยมันทำให้ ไม่ปล่อยใจไปทำตามความอยากไปทำซึ่งทำให้เกิดหรือปล่อยถูกหรือ ปล่อยใจให้ความตื่นตระหนกครอบงำ และความตื่นตระหนกเนี่ย มันก็มาพร้อมกับความอยากนะ อยากได้อะไรแล้วไม่ได้เนี่ยมันก็จะเกิดอาการตื่นตระหนกเกิดอาการหงุดหงิด และสิ่งที่ทำก็ยิ่งทำให้ เกิดผลเสียกับตัวเอง นะ อยากจะหลับแต่นอนไม่หลับก็ยิ่งหงุดหงิด นะเกิดความ ตระหนก กังวล เล็กๆซึ่งก็ทำให้นอนไม่หลับ แต่เราถ้าเกิดว่าเราสามารถทำใจของเราให้นิ่งได้ มันก็จะหลับได้แต่ใจจะนิ่งได้มันต้องไม่มีความอยาก หรือปล่อยวางความอยาก จะปล่อยวางความอยากได้ก็ต้องมีสติ และพวกนี้มันฝึกได้นะเวลาเรามาเจริญสติเนี่ย แทนที่เราจะปล่อยให้ความอยาก มันครอบงำใจความอยากที่ว่าคืออยากสงบ เราลองฝึกได้ว่าเออมันไม่สงบก็ไม่สงบ นะ สงบก็รู้ไม่สงบก็รู้หรือว่าอะไรก็ได้ ฝึกแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้ ความอยากคลองใจเราน้อยลง มันทำให้ใจเรานิ่งขึ้น แล้วพอใจเรานิ่งขึ้นแล้วนะ ความทุกข์มันก็จะเบาบาง ปัญหาต่างๆก็จะแก้ได้ นะเมื่อเรามีสติและมีปัญญา